Vientiane ช่วงบ่ายๆครับบรรยากาศเขาจะเดินทางไป วังเวียงครับ วันนี้มีมืดฝนครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศเส้นทางในนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ช่วงบ่ายโมงกว่าๆนี่รถบ่ค่อยหลายพี่น้องขับได้ง่ายสะดวกสบายครับ เขาจะไปขึ้นทางด่วนจาก Vientiane มุ่งหน้าสู่วังเวียงครับเขาสิไปตามหาธรรมชาติ ที่เมืองท่องเที่ยวขึ้นชื่อ ที่วังเวียงกันพี่น้อง บ่ได้มา Vientiane นานถนนหนทางนี่เฮ็ดใหม่ดีขนาดเลยครับพี่น้องเป็นทางสี่เลนแล้วก็มีเกาะกลางถนนแล้วก็มีไฟ สองทางพี่น้องครับเดินทางสะดวกสบายขึ้นแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องครับบรรยากาศระหว่างทางครับเดี๋ยวรีวิวเส้นทางให้ชมครับ นี่คือบรรยากาศในตัวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ การสิฮอดทางแยกไป ทางด่วนแล้วพี่น้อง
มีกาแฟเส้น จั่งใดเดะ บ่เคยจอดจักเทื่อ
เข้ามาฮอดเส้นทางด่วนจาก Vientiane มุ่งหน้าสู่ วังเวียงแล้วครับ5 โมงแลงครับเลาะกรุบทีบเลยพี่น้อง มาชมกันบรรยากาศล่าสุดครับเส้นทางด่วน100 กิโลครับไปฮอดวังเวียงครับ1 ชั่วโมงฮอดเลยเส้นทางนี้ครับ ข้างหน้ามีฝนตกครับฝนตกแดดออก ไปให้สุด ที่ลาวเหนือเลยครับหน้าฝนนี่ครับไปด้วยกันเลย เอา อีก1 กิโลฮอด Vientiane ไหมพี่น้อง สิฮอด Vientiane แล้ว ที่แท้เป็นทางยูเทิร์นครับ
เป็นหยัง อ๋อ รถบ่มีป้าย
บนเก็บเงินครับพี่น้องบัตรสมาร์ทการ์ดเตรียมเอาไว้จ่ายเงินอยู่ปลายทางสถานี ครับทางด่วนวังเวียงครับพี่น้อง ฝนตกระหว่างทางที่ เขาจะไปวังเวียงครับแต่ว่ามีแดดครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่เป็นเวลาครับพี่น้องแล้วแต่มันสิตกได้เดี๋ยวนี้นะ การใช้บริการทางด่วนจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงได้เฉพาะรถกระบะรถยนต์รถเก๋งพี่น้องประมาณนี้ส่วนรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าบิ๊กไบค์นี่ไปทางเก่าตอนนี้จากเวียงจันทน์ไปวังเวียงใช้เวลา1ชั่วโมงก็ฮอดแล้วพี่น้อง วันเดย์ทริปก็ได้เด้อ รถส่วนตัวชิวๆเลยครับ Vientiane Vang Vieng เมืองเฟือง เลาะเที่ยวธรรมชาติแถวนี้งาม แม่น้ำสายน้ำเทือกเขาหินปูนอลังการแฮงพี่น้องโดยเฉพาะหน้าฝนครับไปตามหาเมฆหมอกนำกันนอนเทิงแพลอยน้ำเมืองเฟือง คักพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหั้นนะ โอ้ท้องฟ้างามขนาด มีฝนพร้อมพี่น้องสายฝนข้างหน้านะ เข้าสู่เขตโพนโฮงแล้วครับ ข้างหน้ามีฝนตก
จะได้ภาพที่งามขนาด
นั่นแหละ สีงามเลยตอนนี้ครับพี่น้อง
อ่า
นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนครับ เส้นทางไปวังเวียง แล้วอีกจักปีก็จะสร้างนะ จากวังเวียงไปหลวงพระบางนะมีแผนหรือยัง
เห็นว่า เห็นว่ามีแผนอยู่ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มตอนใด
โอ้ข้างหน้าวิวงามเนาะ
มีงานมีงาน
มีความยาว 875 เมตร เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ทะลุมิติครับพี่น้อง โอ้ ว้าว มาฟังนี่ฝนบ่ตกเนาะ
มันก็ได้ผลได้ ก็ใช้มา2 ปีแล้ว
งามเนาะวิว คักขนาดเลยครับ กำลังสิฮอดวังเวียงครับพี่น้องเส้นทางด่วนหนีงามขนาดเลยหน้าฝนนะ อ๋อวิวพี่น้องครับอลังการขนาดเลยครับ จุดนี้เพิ่นตัดภูเขา ให้เป็นทางด่วนครับก่อนเข้าตัวเมืองวังเวียง โอ้วิวหลักล้านครับพี่น้อง ทางซ้ายมือที่งามครับ บรรยากาศหลังฝนตก เขาเรียกว่าฟ้าระเบิดทางซ้ายมือนะ ฟ้าระเบิดนี่งามนี่ครับมันจะเป็นแสงเหลืองๆแสงตะเวนนะครับ อีก2 กิโลครับวังเวียง ดินแดนธรรมชาติงาม มาพิการนี่ครับ คนดังเทอรี่ลาวทัวร์พี่น้องบ่ได้ไปใส่น้ำท่วม <laughs> อยู่แต่ในห้องกันแล้วฝนตกพร้อม ตอนนี้วังเวียงมีปั๊มปตท2ปั๊มเนาะ ขาเข้าและขาออกครับ หัวน้ำซอง คือจะสร้างคือจะพีมันเนาะเป็นโรงพยาบาลนะ อันนี้เป็นเตรียมไว้นะครับ มีแผนจะไปฮอตบอเต็นเลยครับเส้นทางด่วน มาหน้าฝนลาวเหนืองามตลอดเส้นทางเลยครับ มันเป็นทางไปตามห้องภูเขานะครับ โอ้ ก่อนเข้าเมืองวังเวียงครับสถานีปลายทางเก็บเงินครับพี่น้อง งามขนาด ฮอดแล้วครับพี่น้อง เมืองวังเวียง หน้าฝนเฮามารีวิวเส้นทางกัน มาฮอดปลายทางที่วังเวียงตอนนี้วิวงามขนาดเลยครับพี่น้อง คักสุดแล้วครับ ทางด่วนแล้วก็ปลายทางที่วังเวียงนะมันมีหมอกนะ
230,000 ให้ได้1,000 กีบ
บ่ให้เบอร์โทรตี้ วิวงามครับข้างหน้าครับ เข้าสู่เมืองวังเวียงแล้วครับ Vang Vieng สวยงามมาก บรรยากาศช่วงแลงครับ มาฮอดแล้วครับวังเวียงครับไล่ฝนมาพี่น้องมาฮอดก็เห็นวิวงามเลยทางเข้านะ ตรงบ่อนเก็บเงินปลายทางด่วนที่วังเวียงพี่น้อง หมอกงามช่วงนี้ครับพี่น้อง สวยงามยามเย็นครับ ก่อนมืดซุ่ม
ไฮไลท์ก็คือเส้นทาง
<laughs> เส้นทางสู่วิวหลักล้านครับ
แน่น แดดนี่แดดนี่ แสงได้